สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจาะลึกกีฬาดังวันนี้ผมจะพามาดูความเคลื่อนไหวของทีมนักตบลูกยางสาวไทยครับซึ่งตอนนี้เธอกำลังเตรียมตัวในการเข้าไปแข่งขันในรอบคัดเลือกเพื่อคว้าตั๋วไปลุยลอนดอนเกมครับแต่ในตอนแรกนี้ครับผมจะพาไปย้อนไปดูในปี สองพันแปด ครับซึ่งพวกเธอเคยเกือบจะทำได้แล้วแต่จะมีอุปสรรคและปัญหาอะไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมกันก่อนเลยครับ หากจะพูดถึงผลงานนักวอลเลย์บอลสาวไทยครับแน่นอนเราคงจะมีความสุขทุกครั้งจากสิ่งที่พวกเธอมอบให้แฟนๆกีฬาได้มีรอยยิ้มจากความสู้ไม่ถอยของพวกเธอ จากผลงานในรอบหลายปีที่ผ่านมาคงจะไม่มีใครกล้าปฏิเสธความยอดเยี่ยมของพวกเธอได้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยได้พัฒนาการเล่นมาตลอดโดยมีผลงานเด่นๆคือการคว้าอันดับสามในการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งเอเชียสองครั้ง รวมไปถึงการสร้างประวัติศาสตร์เมื่อสามารถเอาชนะทีมจีนไป สามต่อหนึ่ง เซตคว้าแชมป์ทวีปเอเชียเป็นครั้งแรกในการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งเอเชียในปี สองพันเก้า ซึ่งในรายการเล็กรายการใหญ่นั้นพวกเธอได้เข้าร่วมการแข่งขันมาแล้วอย่างมากมายขาดเพียงแต่รายการเดียวที่เธอยังคงก้าวไปไม่ถึงคือกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติที่พวกเธอทำได้แค่คำว่าเกือบในการคัดเลือกในปี สองพันแปด ที่สาวไทยกุมความได้เปรียบไว้ในมือทุกอย่างเพียงแต่คว้ามันไว้ไม่ได้เท่านั้นเอง
ก็รอบคัดเลือกรอบนั้นเรา ก็อยากที่จะไปและมีโอกาสที่จะไปมากที่สุดตั้งแต่มีสมาคมวอลเลย์บอลมาคือปีนั้นจีนเป็นเจ้าภาพแล้วเขาก็ได้ไปแล้วไม่ต้องมาคัดกับเราอะค่ะก็คือถ้าเราสามารถที่จะเป็นที่หนึ่งของเอเชียในในในทั้งหมดแปดทีมที่ไปคัดได้เราก็จะได้ไปซึ่งเราก็เล่นกับเกาหลีห้าเซตแต่เราแพ้แต่ว่าเราไปชนะทีม โครเอเชียมั้งคะแล้วเกาหลีไปแพ้โครเอเชียก็เราก็ขึ้นนำเพียงแค่ว่าเราต้องชนะคาซัคสถานให้ได้ในวันสุดท้าย วันนั้นเราเล่นค่อนข้างดีนะคะในเซตแรกเราชนะค่อนข้างขาดแต่หลังจากเซตแรกเซตสองเซตสามคาซัคสถานเล่นได้บล็อกได้ค่อนข้างดีคือเราไม่สามารถที่จะ ทำคะแนนจากการลุกได้ค่ะเขาบล็อกได้หมด เรามีความต้องการที่จะชนะมากเกินไปคิดว่านะคะเพราะว่าในเซตแรกเราเล่นแบบสบายๆคือไม่ได้คิดอะไรเราเล่นได้ดีแล้วก็ชนะแต่พอในเซตที่สองความรู้สึกเหมือนทุกคนตื่นเต้นตื่นตัวเกินไปอะค่ะคือคิดว่าจะชนะแล้วจะได้ไปแล้วแล้วไม่สามารถควบคุมตัวเองได้คิดว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่าเพราะว่าทุกคนยังเด็กแล้วก็เพิ่งเป็นแมตช์ใหญ่ที่แบบเราจะมีโอกาสได้ไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ค่อนข้างตื่นเต้น ก็คิดว่าค่ะแมตช์นี้รายการนี้เราคงต้องควบคุมตัวเองให้ได้มากกว่าปีนั้นนะคะ
และล่าสุดพวกเธอเพิ่งลงแข่งขันในนามสโมสรช้างในศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย ที่พวกเธอเป็นแชมป์รายการนี้มาติดต่อกันถึง สาม สมัย แต่ผลงานที่ออกมากลับไม่สามารถเข้าไปป้องกันแชมป์ได้ ทำได้เพียงอันดับที่ สาม จากการแข่งขัน ทั้งๆที่ตัวนักกีฬาเองเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ แต่กลับแพ้ให้กับยอดทีมจากแดนปลาดิบและสาวสวยจากแดนมังกร ซึ่งสาเหตุนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าใจของพวกเธอขณะนี้ไปอยู่ที่การลุ้นคว้าตั๋วลอนดอนเกมส์เพื่อลบฝันร้ายที่พวกเธอเจอเมื่อ สี่ ปีที่แล้วก็เป็นได้
ก็คือความคาดหวังของเราเราก็อยากจะรักษาแชมป์ไว้ให้ได้นะคะ แต่ก็ได้อันดับสามมาเราก็ไม่เสียใจก็คือมันเป็นผลดีกับทีมตรงที่ว่าเราได้เห็นข้อบกพร่องของทีม แล้วก็จุดอ่อนที่เราต้องมาแก้ไขอะค่ะ
ศักยภาพทีมตอนนี้ถ้าเทียบกับเมื่อชุดปี สองพันแปด ความแตกต่าง
ก็คงจะเป็นในเรื่องของประสบการณ์นะคะ เพราะว่าตอนปี สองพันแปด ก็ยังน้องๆอย่างออนอุมามาริกาเพิ่งขึ้นมาติดชุดใหญ่ใหม่ๆนะคะ ก็คือ ในสำหรับปีนี้ทุกๆคนก็มีประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็ออกไปเล่นลีกอาชีพกันมา ในปีนั้นเราเล่นกับผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงค่อนข้างลำบาก เพราะว่าเราไม่เคยออกไปเล่นอาชีพ เราเล่นอยู่แค่ที่ไทย แล้วก็เจอเฉพาะโซนเอเชีย ซึ่งผู้เล่นไม่ค่อยสูงมากนัก แต่มาในปีนี้คิดว่าเรามีประสบการณ์มากขึ้น ก็คงจะต้องใช้ประสบการณ์ตรงนี้เข้าไปสู้ค่ะ
เอาละครับเราก็ได้ทราบถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตั๋วโอลิมปิกไปแล้วนะครับ ซึ่งในขณะนั้นต้องบอกว่าประสบการณ์ของนักตบลูกยางสาวไทยยังถือว่ามีไม่มากนักหากเทียบกับในขณะนี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาดูความพร้อมก่อนที่พวกเธอจะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นครับ กับโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรในวันพรุ่งนี้ครับ